ขั้นตอนง่ายๆรับเบี้ยยังชีพ การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้ที่จะมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องมีสัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปมีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านในพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่หรือผู้สูงอายุที่ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ไม่เป็นผู้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์ปกครองส่วนท้องถิ่นณวันที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพ ต้องเตรียมหลักฐานดังนี้บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยสาขากรุงเทพและปริมณฑลในนามผู้มีสิทธิ์หรือผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ แนบใบมอบอำนาจพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจอย่างละหนึ่งฉบับพร้อมรับรองสำเนา ในกรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองอาจมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนได้ การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้พิการรายใหม่ คนพิการที่จะมีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพความพิการต้องมีสัญชาติไทย มีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านในพื้นที่ตำบลแพรกษาใหม่มีบัตรประจำตัวคนพิการและไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในการอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ ต้องเตรียมหลักฐานดังนี้บัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมสุขภาพชีวิตคนพิการ ทะเบียนบ้าน ในกรณีขอรับเบี้ยผ่านธนาคารต้องมีสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยสาขากรุงเทพและปริมณฑลพร้อมสำเนา สำหรับเงินเบี้ยความพิการประสงค์ขอรับเบี้ยยังชีพความพิการผ่านธนาคาร ในกรณีที่คนพิการเป็นผู้เยาว์ซึ่งมีผู้แทนโดยชอบคนเสมือนไร้ความสามารถหรือคนไร้ความสามารถสามารถให้ผู้แทนโดยชอบธรรมผู้พิทักษ์หรือผู้อนุบาลยื่นคำขอแทนโดยแสดงหลักฐานการเป็นผู้แทนดังกล่าว การลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินสงเคราะห์ต้องมีใบรับรองแพทย์ซึ่งออกโดยสถานพยาบาลของรัฐโดยใบรับรองแพทย์ต้องระบุว่าเป็นโรคเอดส์เท่านั้นหากระบุว่าเป็น HIV หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องจะไม่เข้าเกณฑ์การรับเงินสงเคราะห์และต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบลแพรกษาใหม่ สามารถยื่นคำร้องได้ที่กองสวัสดิการสังคมโดยมีหลักฐานดังนี้ 1. ใบรับรองแพทย์ซึ่งออกโดยสถานพยาบาลของรัฐ 2. บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมสำเนา 3. ทะเบียนบ้านฉบับจริงพร้อมสำเนา กรณีไม่สามารถเดินทางมายื่นได้ด้วยตนเอง ให้มอบอำนาจผู้อุปการะมาดำเนินการแทนได้ กรณีผู้ป่วยย้ายชื่อในทะเบียนบ้านไปที่อื่น ต้องยื่นหลักฐานใหม่ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น และนี่คือข้อมูลสำหรับการจ่ายเบี้ย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยเอดส์